เมื่อคืนหมาม่าก็เก็บของเล่นให้หนูนะ หนูก็ลื้ออีกแล้ว
だってパパのご飯作ってあげるからだもん。
อืม แล้วใครจะเก็บเนี่ยทีเนี้ย หนูเก็บเองเหรอ จริง
だって、寝るのお仕事だもん、これ。
<laughs> อร่อยไหมคะ โอ้ยหล่นแล้วลูก กินนมด้วยค่ะ เก่ง
お茶
กินนมก่อนลูก
と、
ใส่ช
お茶と、あとは牛乳。
อืม หนูกินนมก่อนถือดีๆเดี๋ยวหกนะคะ อืม กินนมแก้วหนึ่ง กินเยอะๆเลยลูก กินให้เยอะๆนะคะ จะได้โตๆนะ หุ่นจะได้ดีๆนะ โอ้ เก่งจังเลย ปิดปากทำดีๆ เตรียมปลุกระดับปิดปากด้วย อร่อยไหมคะ เมื่อวานที่โยเจนสนุกไหมคะ มิยุกิมาไหม อืม 今มิยุกินากะいい本当？え、みゆき部屋一緒の？ A 組？
A 組だからこうと。
反対？
反対。
B 組じゃない？
B 組だから反対。
あー、エレナちゃんの A 組？
A 組だから反対なの。
うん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 。一緒じゃない？
一緒だよ。一人だけど。
違う、エレナちゃんの A 組、みゆきは B 組。
うん。
部屋一緒？
B 組じゃないから。ママ、
うん。
見て。こうやって行って。
うん。
で、反対でしょ？
うんうんうん。
ここまで行って。
うん。
で、こうやっ
うんうん。
て。で、ここでついたでしょ。
うん。あ、กินนมค่ะ เร็ว อย่ามือล้วงนะลูก เจ็บกินเร็ว เก่งมาก เป็นหวัด เอ้ย ในหน้าเป็นหวัดใช่ไหมคะ เอ้ย เอ้ย
あよよららやと。
เซนเซบอกเลยหน้าเก่งขึ้นตั้งเยอะเนี่ย เลน่าเขียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้แล้วอะ เลน่าเก่งจังเลย
阿部寛先生。
ยูตะ タビヒロ先生ユタとメガネ先生ユタ。今、エナちゃん上手。頭いいだって。 <laughs> よかったね。あと、あれあいうえお勉強ね。ママ教えてか。うわเอาถุงมาให้แม่ พอแล้วลูก เอาอีกปะเอาอีกอันหนึ่งไหม เอามา เอาถุงมาให้มามาวางไว้ค่ะ
美味しかった。
อืมโอชิกะตะ
ドーナツ。
อืม โดนัท หนูเปิด หนูกินนมสิ กินให้หมดแล้วแม่จะได้เปิดการ์ตูนให้ดู
うん。
เร็ว
ごぷんって飲んだ。
ฮะ
ごぷんって飲んだ。
อืม กินนมให้หมดก่อน เดี๋ยวแม่จะได้เอาโอจาให้นะ คนเก่งนะ คนเก่งเนี่ย คนเก่งของมาม่านะเนี่ย กินให้หมดเลยค่ะ โอ้ เก่ง เดี๋ยวก่อนนอนก็กินนมให้แม่อีกหนึ่งแก้วเนาะ กินนมอีกหนึ่งแก้วเนาะ ตื่นนอนหนึ่งแก้ว ก่อนนอนอีกหนึ่งแก้ว โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเค โอ้กินเก่งจังเลย โอ้กินเก่ง หมดยังคะ อีกนิดนึงใช่ไหม หมดแล้ว ให้มันมาดูหน่อยได้ไหม โอ้หมดแก้วเลย เก่งจังเลย อาริกาโตโกไซมัตสึ เอเนจังเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะอีโก